สวัสดีครับทุกคนหายไปนานเลยนะครับ รอบนี้ผมติดภารกิจไปทำอะไรใหม่ๆที่ชีวิตไม่เคยทำแล้วก็ได้ไปลองทำนู่นทำนี่นะครับ รู้สึกสนุกกับชีวิตมากๆเลย รู้สึกว่าใช้ชีวิตได้มีประโยชน์แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากๆเลยนะครับ แต่ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอแนะนำ ช่วงเริ่มต้นสั้นๆแค่นี้นะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ผมอยากจะมาคุยกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงในตัวผมนะครับ พอผมได้ออกไปใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยผมเลยได้รู้ว่าหลายๆอย่างในชีวิตผมเปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมไปดู ตรวจสอบลายผิวกับ พี แพ็ค นะครับของน่าจะของ ซี พี ครับพอดีไปลงคอร์สเรียนผู้บริหารไว้ แล้วก็มีการได้ไปทดสอบลายผิว เขาบอกว่าลายผิวของเราเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับ ดี เอ็น เอ ของเรานะครับ ซึ่งลายผิวของมนุษย์เนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงวันที่เราเสียชีวิตไปนะครับ เราจะจะสังเกตว่าเวลาเราปั๊มนิ้วทำพาสปอร์ตทำบัตรประชาชนหรืออะไรประมาณเนี้ยเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเขาเลยเอาสิ่งเนี้ย มาทำเป็นสถิติ สถิติแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าสุดท้ายเนี่ยเราเป็น คนแบบไหนในเรื่องเพื่อจะเอาไปปรับใช้ในเรื่องของความเด่นความด้อยในการทำงานลักษณะไหนที่เราเป็นคนที่เด่นใช้สมองซีกไหนหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งถามว่าผมไปเนี่ยดีมากๆนะ ก็ไปมีอาจารย์ที่เขามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้กับตัวเองคือช่วงที่ผมนั่งฟังเนี่ย ก็มีข้อมูลต่างๆไหลเข้ามาใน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 ความรู้สึกของผมความคิดของผมนะ สิ่งที่ผมได้พบกับตัวเองคือทุกวันเนี้ย ผมเปลี่ยนไปจนแม้กระทั่ง ดี เอ็น เอ ที่ผมเป็นเกี่ยวกับลายผิวของผมอะตัวตนของผมคนเดิมๆอะ ได้จากผมไปแล้ว แล้ววันนี้ผมกลายเป็นคนใหม่ที่เราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาสามารถสามารถทำนายความเป็นเราได้เลยอะผมเลยอยากจะบอกว่า จริงๆอะความเป็นเราไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ของเราที่เขาบอกว่าผสมจากพ่อแม่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิเคราะห์แนวโน้มของความเป็นเราเนี่ย คือมีมีความเป็นตัวตนของผมจริงๆนะครับ ตัวตนผมคือผมเป็นคนที่ สมองซีกซ้ายจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องความคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ทำงานเป็นระบบทำงานเป็นขั้นตอน แล้วก็ ต้องการทำเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ไปถึงจุดหมายอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ลึกๆแล้วก็จะมีความกังวล ความขี้กลัว ความสงสัย ความไม่มั่นใจในตัวเอง นี่คือข้อเสีย แล้วก็ข้อเสียอื่นๆก็คือ เอ่อเป็นคนที่กลัวที่จะไม่เก่ง ไม่กล้าแสดงออก ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วก็บางทีก็มีความอิจฉา เนี่ยคือข้อข้อเสียที่ในระบบเนี่ยที่ลายนิ้วมือของผมอ่ะเขาแจ้งว่าผมเป็นแบบนั้น แต่เชื่อไหมครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผมฝึกสมาธิมาเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดด้อยในตัวผมอ่ะ ผมได้เปลี่ยนแปลงมันทั้งหมดแล้ว และมันทำให้ผมได้พลิกจากความเป็นตัวตนของผมคนเดิมมาเป็นคนใหม่ ผมเลยอยากจะบอกว่าแม้แต่สิ่งที่เป็นของเราอะ ดี เอ็น เอ ของเราอะที่เคยสามารถทำนายเกี่ยวกับตัวเราได้ ที่ผมเคยบอกว่าสัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม แต่ไม่ใช่กับผู้ฝึกสมาธิ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกจิต และมีความเข้มแข็ง มีจิตที่แข็งแกร่ง มีการเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้น เราได้อยู่เหนือสิ่งที่ควบคุมกายนี้ไปแล้วอะยังใช้ชีวิตอยู่ในกายนี้อยู่นะ แต่ว่า ความเป็นอัตตาตัวตนอีโก้ต่างๆที่คำทำนายของผมบอกว่าผมเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองอย่างมากมีความเป็นมีความคิดแบบว่าเป็นตัวของตัวเองอ่ะไม่เชื่อฟังใครเป็นตัวตนแบบนั้นแบบนี้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง อย่างมากๆเลย ซึ่งผมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน แต่สุดท้ายผมก็เปลี่ยนแปลงได้นิสัยที่ว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ผมก็ทำมาแล้วนะครับแล้วก็ทำได้จากการฝึกสมาธิด้วยเลยอยากจะ มาบอกเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกสมาธิ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกสมาธิมามากพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ คุณไม่นั่งสมาธิไปวันสองวันมันก็ไม่ได้เป็นไรอย่างผมเนี่ย ผมนั่งสมาธิติดต่อกันมาน่าจะ หลายปีแล้วนะครับไม่อาจจะไม่ได้ติดต่อทุกวันแต่ว่าเป็นช่วงที่นั่งต่อเนื่องไม่ได้ขาดหายมากนักอ่ะแล้วก็พอมีเวลาว่างผมก็จะมานั่งตลอดสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเหมือนกับ คุณออกกำลังกายมาต่อเนื่องตลอดเลยอ่ะอยู่ดีๆคุณไม่ได้ออกมาอาทิตย์นึงไม่ได้ออกมาอ่าสองสามวันอย่างเงี้ยร่างกายคุณไม่ได้แบบกล้ามหดแล้วก็กลับไปอ่อนแอเหมือนเดิมเพราะว่าฐานส่วนใหญ่เนี่ยในหนึ่งร้อยวันคุณนั่งสมาธิไปสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่เหมือนกับคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิมาเลยทั้งหนึ่งร้อยวันแล้วมานั่งสมาธิแค่ สิบถึงยี่สิบ วัน แล้วจะมาบอกว่าเฮ้ยต้องการที่จะมีร่างกายแข็งแรงมีกล้ามใหญ่เหมือนคนที่เขาเอ่อออกกำลังกาย กันทุกๆวัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาครับต้องใช้ความต่อเนื่อง ทุกอย่างที่คุณทำจนเป็นนิสัยอ่ะเมื่อวันหนึ่งคุณไม่ได้ทำมันจะกลายเป็นตัวตนของคุณไปแล้ว ยกตัวอย่างผมเคยเป็นคนที่ อ่าเขาบอกว่าชอบมีลางสังหรณ์นะใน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 ตัวตนของผมแต่ก่อนแล้วกันมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับเรื่องไม่ดีเรื่องความคิดความกังวลจนเอามาเครียดมาฟุ้งซ่านมาคิดมากนี่คือตัวตนผมจริงๆครับ แต่มันคือตัวตนของผมที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีใครในโลกนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมอยากจะบอกว่าสมาธิเนี่ยจะพาคุณกลับไปสู่จุดที่ดีที่สุด หรือว่าเป็น เป็นตัวคุณเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะ ซึ่งตรงนี้ผมทำมากับตัวเองแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อคุณเข้าถึง สติความรู้ตัวทั่วพร้อมความรักความเมตตาความเบาสบายไร้ตัวตนไม่ยึดติด ซึ่งสภาวะตรงเนี้ยมันเป็นปลายทางของทุกคนที่สามารถเข้ามาได้ด้วยกันทุกคนที่สุดท้ายฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการเดียวกันก็สู่สภาวะไร้ตัวตนคือไม่ยึดติดเบาๆสบายๆอยู่กับปัจจุบันอะไรจะเกิดขึ้นก็แค่รับรู้แล้วก็วางลงไม่ไปคิดไม่ไปปรุงไม่ไปตัดสินไม่ไปปล่อยให้มันฟุ้งซ่านแล้วมาทำร้ายตัวเราเองเพราะเรารู้ว่าสิ่งต่างๆของความยึดติดที่เป็นทุกข์เราจึงต้องปล่อยเพื่อความสุขของเราใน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 ความเป็นจริงที่เป็นความสุขของเรานั่นเอง และเมื่อเราทำเมื่อเราได้สัมผัสความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะไม่มีเหตุผลที่เราจะออกจากสิ่งเหล่านี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือความสุขที่แท้จริงแต่วันนี้คุณอยู่กับความไม่จริงหรือคุณอยู่กับความจริงล่ะถ้าคุณอยู่กับความไม่จริงคุณอยู่กับความคิดแล้วคุณก็ยังไม่เจอความจริงอ่ะคุณก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เป็นความจริงเนี่ยมันเป็นความสุขดังนั้นสิ่งที่คุณต้องตามหาก็คือ เอ่อไม่ต้องตามหาหรอกชีวิตของคุณเนี่ยเวลาคุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆยิ่งเป็น ทางโลกมากๆอยู่กับสิ่งสมมุติมากๆอยู่กับสิ่งต่างๆที่คุณปรุงแต่งมากๆวันหนึ่งคุณจะทุกข์แล้วคุณจะหาทางพ้นทุกข์อยากจะหลุดจากวงจรตรงนี้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนหรือแม้กระทั่งจะไร้ศาสนาก็ตาม ปัจจุบันมีเส้นทางไปสู่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดและสังเกตทุกๆคน ปลายทางเราต้องการสิ่งนั้น ครึ่งชีวิตแรกเป็นครึ่งชีวิตของการตามหาความสุขที่เราคิดมันว่ามันเป็นสิ่งที่เราเอ่อ ครึ่งชีวิตแรกเป็นครึ่งชีวิตที่เราคิดว่าสิ่งที่เป็นความสุขเกิดจากความคิดของเรา เราจะต้องไปตามหาตามความคิดของเราตามความเชื่อของเราแต่สุดท้ายพอเรารู้มันไม่ใช่ความจริงเราจะกลับไปสู่ความจริงที่แท้จริงที่ไม่ได้เกิดจากการปรุงแต่งจากความเชื่อที่คุณไม่รู้ความจริง พอเข้าใจไหมครับ ดังนั้น สุดท้ายแล้วอ่ะ เมื่อคุณฝึกมาเรื่อยๆแล้วคุณเข้าสู่ความจริงมากเรื่อยๆคุณจะเข้าสู่คุณจะอยู่ในโลกของความจริงมากขึ้นคุณจะมีความสุขเบิกบานใจมากขึ้นคุณจะต่างจากคนที่ไม่ได้รู้ความจริงมากขึ้น แล้วตรงเนี้ยพอคุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆคุณจะอยู่ในโหมดของความรู้สึกตัวซึ่งเป็นความการออยู่ในปัจจุบันมีความสุขเบาๆสบายๆเย็นๆไม่ได้ยึดติดกับชีวิตมากนักรู้ว่าชีวิตนี้ไม่ใช่ของจริงเรามาอยู่แค่ชั่วคราวหมดชาตินี้เราก็ต้องจากชีวิตนี้ไปอยู่ดีดังนั้นเรามาเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมากกว่าเสียดายที่จะได้ไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำนะครับดังนั้นวันนี้อยากเชิญชวนเพราะตัวผมเนี่ยที่ผมบอกว่า ผมเปลี่ยนแปลงมากจริงๆก็คือ ผมนั่งสมาธิมาจนถึงจุดหนึ่งอะชีวิตผมเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเรื่อยๆคือผมไม่ได้ดีขึ้นในวันเดียวนะแต่มันเป็นการดีขึ้นทีละหนึ่งองศา ดีขึ้นวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อย จนมาจากวันนั้นถึงวันนี้หนึ่งปีที่ผ่านมาผมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากที่สุดในชีวิตเลยแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่เคยอยากหยุดโตเลยเหมือนรวงข้าวครับเขาบอกว่ารวงข้าวยิ่ง ยิ่งโตเต็มที่ยิ่งโน้มตัวลงต่ำต่ำแทบจะติดดินเลยผมก็กลายเป็นคนที่ถ่อมตนมากขึ้นรับฟังคนอื่นมากขึ้นพูดและทำมากขึ้นให้เกียรติการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้นรักษาสัจจะวาจามากขึ้นมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ในปัจจุบันมากขึ้นและพอเรารู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย เราเห็นตัวเองอะไรที่ไม่ดีเราก็อยากจะแก้ไขเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเพื่อตัวเราเองเพื่อคนรอบข้างเพื่อคนที่เรารักเมื่อเราเข้าถึงความรักเราจะไม่อยากเป็นคนที่ไม่ดีต่อไปเพราะเรามีสติแล้วแล้วเราเห็นว่าอะไรดีไม่ดีหลายๆคนที่วันเนี้ย ยังไม่รู้เอ่อยังยังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เพราะส่วนหนึ่งเขาอาจจะไม่มีสติมากพอที่จะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่ผม ได้ตกผลึกมาก็คือว่า เมื่อคุณนั่งสมาธิมาจนถึงจุดหนึ่ง คุณจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ คิดน้อยลงวางความความคิดมันอยู่ในอนาคตกับอดีตคุณวางความคิดได้เก่งมากขึ้นและคุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นและถึงแม้มันจะมีเรื่องอะไรมากระทบในระหว่างที่คุณไม่ได้นั่งสมาธิยกตัวอย่างผมไม่ได้นั่งสมาธิมาหนึ่งสัปดาห์เพิ่งได้มานั่งวันนี้เพิ่งมีเวลานะครับ ช่วงเวลาตรงเนี้ย มีเรื่องมากระทบ มีเรื่องทำให้คุณแบบมากังวลนู่นนี่นั่น แต่คุณเข้าใจตัวคุณเอง คุณก็หลบออกจากสิ่งเนี้ย ไม่ปล่อยให้มันหมุนวน ไม่ปล่อยให้มันคิด วนเวียนฟุ้งซ่านทำให้คุณเป็นทุกข์ได้มากขึ้น เข้ามาปัญหารับรู้จับแล้ววางลง แล้วก็ใช้ชีวิตต่อ เป็น step by step เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมเชื่อว่าตัวผมเนี่ยทำได้ แล้วทุกคนก็ทำได้เช่นกันครับ ผมไม่ได้เก่งกว่าทุกคนครับ ผมบอกอยู่เสมอว่าผมแค่ฝึกมาก่อน แล้ววันเนี้ยผมอยากจะแบ่งปันสิ่งนี้แล้วให้กับทุกคน ถ้าชอบก็ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์อะไรก็ได้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เสียงวันนี้อาจจะอู้อี้นิดนึง เพราะว่าเป็นแผลร้อนในในปากครับ บ๊ายบาย